ออกกำลังกายแล้วนะ ทานมื้อเช้าเบาๆแล้ว อาบน้ำเสร็จสรรพ ภรรยายังไม่ตื่น <laughs> ผมบอกแล้ว เดี๋ยวต้องไปนอนก๊อกสอง ก๊อกสองก่อนเที่ยงครับ เพราะว่าภรรยาก็จะตื่นโน่นประมาณบ่าย 2 โมง บอกเลยครับ เรื่องการนอนหลับนี่เป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด บางคนยังบอก เฮ้ย ทำไมมึงนอนดึก ก็บอกตรงๆว่าผมเป็นคนกลางคืน ก็สมัยยังไม่เกิดโควิดเนี่ย ทานข้าวเย็นกันนัดพบกันก็ 2 ทุ่ม เสร็จแล้วก็ไปคาราโอเกะ คุยกันเรื่องไร้สาระต่างๆนานา เอ้า ร้องเพลงเลย จนเขาปิดประมาณ 5 ทุ่ม เอาเลทไปตั้ง 5 ทุ่มครึ่ง กลับถึงบ้านก็เลยเที่ยงคืนไปแล้ว มันจะนอนก็ประมาณตี 1 นาฬิกาชีวิตมันเปลี่ยนไปนานแล้ว ก็ผมก็ไม่เห็นเป็นไร ผมก็อยู่ของผมอย่างนี้ ก็นอนมาเที่ยงคืนกว่าๆหน่อย กว่าจะหลับก็ประมาณสักตี 1 แต่ตื่นนี่เป๊ะเลย 8 โมงครึ่งถึง 9 โมงครึ่ง แต่ระหว่างที่นอนเนี่ยก็มีลุกขึ้นมาปัสสาวะเป็นธรรมดา อายุขนาดนี้แล้วเนี่ย เขาเรียกว่าต่อมลูกหมากโตอะไรมันต้องมา แต่มาปัสสาวะแล้วก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 5 นาทีแล้วกลับไป มันก็หลับได้ ก็ต่อเนื่องไปเนี่ย เอานับตั้งตี 1 มาถึง 8 โมงเช้าเนี่ยมันก็ 7 ชั่วโมงกว่า เดี๋ยวไปเติมอีก เติมอีกสักชั่วโมง แล้วก็ตื่นมาทานอาหารกับภรรยา เสร็จแล้วมันง่วง มันก็นอนอีก ก็ไม่เห็นเป็นอะไร <laughs> อย่าลืมนะ การหลับนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ผมยังยืนยัน